ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ห้าร้อยแปดสิบห้า งานชุมนุมสายเลือดเผ่าฟู่ถูสิ้นสุดลงความสงบสุขก็กลับคืน เมื่องานชุมนุมจบลง ความผันผวนในเผ่าฟู่ถูค่อยๆเบาบาง แม้จะเป็นผู้อาวุโสใหญ่คนใหม่ดำรงตำแหน่งแต่ศักดิ์ศรีและพลังของชิงเหยียนจิงก็เหมาะกับตำแหน่ง นอกเหนือจากการสั่นสะเทือนบางอย่างของตระกูลมั่วและตระกูลเฉียนสมาชิกคนอื่นก็ยอมรับความเป็นจริง แขกที่มาชมงานในเผ่าฟู่ถูก็อยู่ต่ออีกสองสามวันก่อนจะลากลับไป สามารถจินตนาการได้ว่าหลังจากที่พวกเขากลับไปเรื่องต่างๆที่เกิดที่นี่ในเผ่าฟู่ถูจะดังไปทั่วมหาพันภพ เวลานั้นชื่อของมู่เฉินจะดังเป็นพลุแตก เพราะแม้ว่าชิงเหยียนจิง จะเป็นคนมาปิดเหตุการณ์ให้เผ่าฟู่ถูแต่ระหว่างทางเป็นฝีมือของมู่เฉินทั้งสิ้น เขาไม่เพียงแต่เอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเฉียนได้หลายคนโดยขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะต้น เขายังอาศัยพลังของค่ายกลพิทักษ์เผ่าเพื่อปราบปรามผู้อาวุโสถึงเจ็ดแปดส่วนในเผ่า บังคับให้ผู้ถูเฉียนต้องเคลื่อนไหวด้วยตัวเองความสำเร็จนี้สร้างอาการตกใจให้กับทุกคน บนภูเขาลูกหนึ่งในเผ่าฟู่ถู มีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ พร้อมกับเก๋งหินและภูเขาเทียมที่ตกแต่งด้วยสวนอย่างงดงาม ที่นี่เป็นที่พักที่ดีสุดของเผ่าฟู่ถูเพื่อใช้รับรองแขกซึ่งตอนนี้เป็นที่พักชั่วคราวของมู่เฉิน เมื่องานชุมนุมสายเลือดจบลงผู้อาวุโสทุกคนต่างต้องการให้มู่เฉินย้ายออกจากที่พักรูหนูพร้อมกับยิ้มกิ่ม แม้แต่มู่เฉินยังรู้สึกอายที่จะปฏิเสธเห็นได้ชัดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดจากแม่ของเขาในฐานะผู้อาวุโสใหญ่ หากเป็นในอดีตแม้ตัวเขาจะไม่ได้เป็นตัวกาลากินีแต่สถานะในฐานะจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะต้น ก็คงจะไม่มีโอกาสได้รับการดูแลที่เป็นแบบนี้เมื่อตัวชิงเหยียนจิงหลุดพ้นจากข้อหามิหนำซ้ำยังขึ้นดำรงตำแหน่งมีอำนาจสูงสุดของเผ่าฟู่ถู จึงไม่มีใครกล้าละเลยมู่เฉินบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของนาง แต่ละคนทำเสมือนเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงทว่ามู่เฉินเองยังคงสงบระหว่างการปฏิบัตินี้ ในเมื่อเขายืนยันจะมอบให้ จึงไม่จำเป็นที่ต้องสุภาพ แต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ให้อะไรเขาเขาเองก็ไม่ได้สนใจ แม้มารดาเขาจะเป็นผู้อาวุโสใหญ่ของเผ่า แต่ยังรู้สึกตะขิดตะขวนเขาเลยไม่อยากใช้บารมีให้โอ้อวดอะไรเพราะที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตธรรมดาแม้ว่าจะไม่มีเผ่าฟู่ถู เขาก็มีชีวิตที่ดีที่สุดได้ สหายน้อย งานชุมนุมสายเลือดจบแล้ว ถึงเวลาพวกข้าต้องกลับสักที เรามาที่นี่เพื่ออำลา เยาเฉิน หลินเตี้ยว พาเซียวเซียวกับหลินจิ้งมายังคฤหาสน์ขนาดใหญ่ การเดินทางมาเผ่าฟู่ถูครั้งนี้เพื่อช่วยมู่เฉิน ในเมื่อมู่เฉินสบายดี พวกเขาเองก็ต้องจากไป ตัวมู่เฉินก็ประสานมือ ข้าต้องขอขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสองในครั้งนี้ นอกจากนี้โปรดส่งข้อความจากข้าถึงท่านเซียวเหยียนและท่านหลินตง ข่าวนี้มู่เฉินเป็นหนี้ทั้งสองท่านแล้ว เหยาเฉินและหลินเตี้ยวก็พยักหน้า พวกเขารู้ว่าเหตุผลที่เสี่ยวเหยียนและหลินตงให้ความสำคัญกับมู่เฉินนั้น เป็นการลงทุน พวกเขามีสายตาที่เฉียบแหลมกับพรสวรรค์ของชายหนุ่ม รู้สึกว่าเขาต้องยืนอยู่ในจุดสูงสุดของมหาพันภพในวันหนึ่งแน่นอน หลังจากเรื่องในเผ่าฟู่ถู เหยาเฉินและหลินเตี้ยวก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ศักยภาพของชายคนนี้มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไปถึงจุดนั้น ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่จะสามารถติดหนี้บุญคุณเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามในมหาพันภพ ทว่ามู่เฉินมีคุณสมบัตินั้น ตอนแรกพวกเขาต้องการมาด้วยตัวเอง แต่ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาจักรวรรดิปีศาจตามมิติเริ่มเคลื่อนไหว แคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูตั้งอยู่ที่ชายแดนของมหาพันภพ พวกเขาจึงไม่สามารถประมาทได้ เมื่อมู่เฉินได้ยิน ดวงตาก็เปลี่ยนไป จักรวรรดิปีศาจตามมิติเป็นศัตรูตัวฉกาจของมหาพันภพ ตัวเขาเคยเห็นความโหดเหี้ยมของเผ่าปีศาจด้วยตัวเอง ตอนที่ไปในพิภพเขตล่าง ท่านเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามน่าชื่นชมอย่างแท้จริง ชิงเหยียนจิ้งนั้น เมื่อส่งพวกเขาไปแล้ว นางก็บอกว่า ฝากบอกเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามว่า เผ่าฟู่ถูก็อยากสร้างสัมพันธ์ไมตรี ภายภาคหน้าเราอาจได้ร่วมมือกัน หากจักรวรรดิปีศาจตามมิติเคลื่อนไหว ส่งข่าวบอกเผ่าฟู่ถูด้วย เมื่อหลินเตี้ยวเยาเฉินได้ยิน สีหน้าก็เปลี่ยนไป นี่ไม่เหมือนกับมู่เฉิน คำพูดชิงเหยียนจิงเป็นตัวแทนของเผ่าฟู่ถูที่เป็นหนึ่งในห้าเผ่าโบราณ ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าแคว้นวูจิงหัวและแคว้นวู แม้แต่เทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามก็เต็มใจจะต้อนรับความสัมพันธ์แบบนี้ เราจะนำคำพูดของเจ้าไปบอกอย่างแน่นอน เฮ้ มู่เฉิน อย่าลืมไปเยี่ยมกันที่แคว้นวูนะ ครั้งต่อไปที่เราพบกัน ข้าจะบุกเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนเหมือนกัน หลินจิ้งพูดขึ้น มู่เฉินก็ยิ้ม เจ้าทำได้แน่นอน ความสามารถของหลินจิ้งไม่ด้อยไปกว่าเขา เพียงแต่นิสัยติดเล่นเกินไป และนางไม่เคยมีสัมพันธ์กับความเป็นตาย เช่นเขา ไม่งั้น นางเหนือกว่าเฉียนลั่วและมั่วซินอย่างแน่นอน ตอนแรกเห็นเจ้าบรรลุระดับเทียนจื้อจุนข้าอย่าตั้งใจจะประลองกับเจ้า แต่หลังจากได้เห็นการแสดงพลังระหว่างงานชุมนุมสายเลือดข้าก็ไม่อยากทำให้ตัวเองต้องอับอาย ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าทำไมท่านพ่อถึงมองเจ้าสูงนัก นั่นเพราะเจ้าก็เหมือนกับเขาเป็นสัตว์ประหลาดด้วยกันทั้งคู่ ทันใดนั้นใบหน้ามู่เฉินก็ดำคล้ำเรียกพ่อตัวเองว่าสัตว์ประหลาดมันดีหรือนี่ เยาเฉินและหลินเตี้ยวเองก็ยิ้มแต่ไม่ได้คิดจะอยู่ต่อหลังจากล่ำลามู่เฉินและชิงเหยียนจิงพวกเขาก็โบกมือและพาพวกเซียวเซียวจากไป สหายน้อยไว้พบกันใหม่ เสียงดังขึ้นก่อนพวกเขาจะหายไปอย่างสนิท มู่เฉินก็ยืนเฝ้ามองพวกเขาเฉินเอ๋อ เทพจักรพรรดิสงครามกับเทพจักรพรรดิอัคคีเป็นวีรบุรุษแม้พวกเขาจะมาจากพิภพเขตล่างแต่พรสวรรค์พวกเขาพิเศษเหนือกว่าทุกคนในมหาพันภพ สายตาของพวกเขาจึงเฉียบแหลม ในมหาพันภพมีผู้คนไม่มากที่จับตาพวกเขาได้ข้ารู้สึกภูมิใจ ที่เจ้าสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองคน ผู้อาวุโสทั้งสองเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริง มู่เฉินเองก็เห็นด้วย เขาสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของทั้งสอง แต่เฉินเอ๋อของแม่ก็ไม่เลวในอนาคตเจ้าจะสามารถยืนอยู่ระดับเดียวกับพวกเขาได้อย่างแน่นอน ขออวยพรให้เป็นจริง ตัวมู่เฉินก็ยิ้มท่านแม่เราจะกลับไปมณฑลไปหลิงเมื่อไหร่ท่านพ่อรอวันนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว แม้จะไม่มีใครในเผ่าฟู่ถูกล้าท้าทาย ทุกคนให้ความเคารพเขาแต่เขาไม่อยากอยู่ที่นี่ สิ่งที่เขาอยากทำสุดก็คือกลับไปที่มณฑลไปหลิงพร้อมกับชิงเหยียนจิงแม้ว่าที่นั่นจะกระจ้อยลอยเมื่อเทียบกับทวีปเทียนลั่วหรือเผ่าฟู่ถูแต่ก็เป็นบ้านเกิดในใจเขาเขาเติบโตที่นั่นได้รับความมุ่งมั่นที่ก้าวเข้าสู่มหาพันภพจากบ้านอันอบอุ่นขณะเดียวกันเขาไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ต่อบิดาแม้ชายคนนั้นจะเป็นเพียงเจ้าเขตมู่เล็กๆแต่เขาเลี้ยงดูปกป้องมู่เฉินจนเติบโตภาพบิดาคือวีรบุรุษฝังลึกอยู่ในใจสายตาชินเหยียงจิ้งก็เม่อลอยอดไม่ได้จะใช้แววอ่อนโยนเขาไม่ทำให้ข้าผิดหวังที่เลี้ยงดูบุตรชายได้ดีแบบนี้ ในเวลาเดียวกันน้ำเสียงนางเต็มด้วยความปรารถนา หลังจากแม่จัดการเรื่องต่างๆในเผ่าฟู่ถูเรียบร้อยก็น่าจะเดินทางกลับพร้อมลูกได้ รอยยิ้มก็เพิ่มขึ้น ขณะนางมองมู่เฉินแต่ก่อนหน้านั้นข้ามีของขวัญเล็กๆสำหรับเจ้าด้วย ก่อนที่มู่เฉินจะตอบนางก็คว้าแขนบุตรชายพร้อมกับคลื่นหลิงโอบล้อมทั้งสอง เมื่อหายไปมู่เฉินก็เห็นทิวทัศน์ใหม่ที่นี่เป็นสถานที่เก่าแก่มีเจดีย์หินสูงตั้งงานโบราณ ตัวเขาคุ้นเคยที่นี่ตอนที่เขาปรับแต่งเจดีย์พุทธะ ก็มาที่นี่เหมือนกันซึ่งทำให้เขาเกือบถูกฟู่ถูเฉียนจับได้ ท่านแม่ ชัดว่าเขาไม่รู้ทำไมชิงเหยียนจิงถึงพาเข้ามา ในเผ่าฟู่ถูเมื่อจอมยุทธบรรลุระดับเทียนจื้อจุนก็จะมีคุณสมบัติมาที่นี่และดูดซับรัศมีบรรพบุรุษเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ของเจดีย์ของพวกเขาเป็นครั้งที่สอง มู่เฉินก็อึ้งคงไม่เหมาะสมกับมัง แม้ชิงเหยียนจิ้งจะพูดแบบสบายแต่ตัวเขาจะไม่รู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้มีค่าแค่ไหน มีจอมยุทธไม่มากที่จะได้รับสิ่งนี้ นอกจากนี้พูดตรงๆตัวเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเผ่า เมื่อชินเหยียนจิ้งได้ยินตัวนางเลยบอกว่าตอนแม่เป็นผู้อาวุโสใหญ่และถ้าบอกว่าเจ้ามีคุณสมบัติก็มีคุณสมบัตินอกจากนี้เผ่าฟูถูเองก็นับว่าเป็นหนี้เจ้าตอนนั้นพวกเขาละเลยเจ้า นี่ถือเป็นการขอโทษ ไม่เห็นด้านเผด็จการของชิงเหยียนจิงมู่เฉินก็ยิ้ม งั้นข้าก็ขอขอบคุณท่านแม่ เขารู้ดีว่าโอกาสที่เจดีของเขาจะพัฒนาเป็นครั้งที่สองนั้นหายากมาก ในเมื่อตอนนี้ส่งมาถึงตรงหน้า ก็น่าเสียดายถ้าจะละทิ้งไป ภายในเจดีย์บรรพบุรุษดูเหมือนจะมีมิติมากมายภายในเจดีย์ และตัวมู่เฉินก็นั่งอยู่หนึ่งในนั้น เขาเงยหน้าขึ้นเขาสามารถมองเห็นเงาโบราณภายในความว่างเปล่า พื้นที่นี้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยรัศมีประสบการณ์ เจดีย์บรรพบุรุษเป็นไพ่ตายที่แข็งแกร่งสุดของเผ่าฟู่ถูซึ่งได้รับการสืบทอดมาหลายแสนปี ก่อนที่ผู้อาวุโสใหญ่ทุกคนจะสิ้นอายุไขพวกเขาจะมาที่นี่และกระจายคลื่นหลิงออกไปเพื่อหลอมรวมกับเจดีย์บรรพบุรุษซึ่งนี่ทำให้เจดีย์บรรพบุรุษได้รับพลังอันไร้ขอบเขต เมื่อเวลาผ่านไปชิงเหยียนจิงมองมู่เฉินหากพลังอันเต็มเปี่ยมของเจดีย์บรรพบุรุษถูกปลดปล่อย สามารถสังหารจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงได้เลยทีเดียวอดีตตอนที่จักรวรรดิปีศาจตามมิติบุกเข้ามาในมหาพันภพพวกมันก็โจมตีเผ่าฟู่ถู เราบรรพบุรุษได้ใช้พลังของเจดีย์บรรพบุรุษเพื่อสังหารจอมปีศาจระดับเทียนสามคนเมื่อมู่เฉินได้ยิน ก็ปรากฏความสยองก้าวจอมปีศาจระดับเทียนถือได้ว่าเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงไม่คิดว่าพวกมันจะถูกสังหารโดยเจดีย์บรรพบุรุษบอกได้เลยว่าเจดีย์บรรพบุรุษน่ากลัวเพียงใด ที่จริงแล้วสรุปง่ายๆคือเจดีย์บรรพบุรุษถือได้ว่าเป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมมีหนำซ้ำยังอยู่แถวหน้าของชั้นเซิงอีกด้วยมู่เฉินก็พยักหน้าเขาเคยเห็นบาทแก้วแปดเทวะที่เป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นเซิงที่ได้รับการปรับแต่งโดยเทพจักรพรรดิสงครามและมันก็แค่บินออกไปหลังจากรับการโจมตีของฟู่ทูเฉียนแต่นั่นไม่มีร่องรอยแตกหักเขาจึงบอกได้ว่าสุดยอดอาวุธเทพนี้ทรงพลังเพียงใด เห็นได้ชัดว่าเจดีย์บรรพบุรุษทรงพลังยิ่งกว่าบาทแก้วแปดเทวะตามการคาดเดาของเขานี่อาจเป็นหนึ่งในอาวุธมหาสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาพันภพ อีกคู่ข้าจะเล่ารัศมีบรรพบุรุษออกมา เจ้าก็รีบดูดซับแม้ว่าเจดีย์พุทธะของเจ้าจะได้รับการพิจารณาให้เป็นอันดับต้นของอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมธรรมดาแต่ก็ไม่ถือได้ว่าเป็นอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมขั้นหลิงด้วยซ้ำดังนั้นข้าหวังว่าระดับของเจดีย์พุทธะของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยสิ่งนี้ หัวใจมู่เฉินนั้นก็เต้นแรงเขารู้สึกถึงผลของเจดีย์พุทธะดี ไม่เพียงสามารถผนึกได้ยังสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นหลิงที่มีผลึกหลิงบริสุทธิ์ได้ซึ่งมอบความมั่นใจให้กับเขาที่จะต่อกรจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน มิฉะนั้นเพียงแค่คลื่นหลิงของเขาอย่างเดียวอาจถูกปราบปรามโดยจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน นี่จึงเป็นข่าวดีหากเขาสามารถยกระดับเจดีย์พุทธะได้อีกครั้งตกลง มู่เฉินนั้นพยักหน้าด้วยความคาดหวัง ชิงเหยียนจิงไม่ได้พูดอะไรเมื่อเห็นภาพนี้ จากนั้นนางก็วาดตาประทับมิติก็เกิดความผันผวนพร้อมเสียงกระหึ่ม ผ่านมิติที่ไม่มีสิ้นสุดมู่เฉินเงยหน้าขึ้นมองรัศมีโบราณที่ไหลลงมา เมื่อรัศมีโบราณปรากฏ มู่เฉินสัมผัสได้ถึงเจดีย์พุทธะภายในร่างกายนั้นราวกับว่าได้เจออาหารอันโอชะมากจนก่อนที่มู่เฉินจะเรียกออกมาเจดีย์พุทธะก็ผุดขึ้นเหนือศีรษะขยายออกไปอย่างรวดเร็วมีขนาดหมื่นจั้งภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจเจดีย์พุทธะเริ่มแผ่ขยายดูดเกลียวรัศมีโบราณเข้าไปในเจดีย์ พร้อมกับการดูดซับรัศมีโบราณ แสงศักดิ์สิทธิ์ก็พวยพุ่งขึ้นมาบนเจดีย์ดูลึกลับและบริสุทธิ์ยิ่งนักในเวลาเดียวกันเจดีย์พุทธะขนาดใหญ่ราวก็ได้ขับสิ่งสกปรกออกไปค่อยๆลดขนาดลง ขณะที่ลดลงรัศมีศักดิ์สิทธิ์จากเจดีย์พุทธะก็บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นภายนอกเจดีย์มีรัศมีโบราณไหลเวียนอยู่เมื่อมู่เฉินสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเจดีย์พุทธะเขาค่อยๆหลับตาลงเข้าสู่สมาธิเนื่องจากเขารู้สึกได้ถึงคลื่นหลิงจำนวนมหาศาลที่เข้าสู่ร่างกายเมื่อชิงเหยียนจิ้งเห็นภาพนี้ก็ยิ้มก่อนจะหายตัวไป ตัวมู่เฉินก็ฝึกตลอดทั้งเดือน หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปชิงเหยียนจิ้งปรากฏตัวในมิติอีกครั้งพร้อมอาการตกใจและดีใจ มู่เฉินยังคงนั่งนิ่งทว่าเจดีย์พุทธะได้หดลงเหลือขนาดเท่าฝ่ามือขนาดลอยอยู่ก็ดูดซับรัศมีโบราณอย่างต่อเนื่องขนาดไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงเท่านั้นแม้แต่กระทั่งรัศมียังมีร่องรอยของกลิ่นอายโบราณขณะที่เจดีย์พุทธะดูเหมือนไม่ได้ถูกสร้างจากคลื่นหลิงแต่ได้รับการขัดเกลาจนถึงขีดสุดราวกับเป็นเจดีย์ผลึกแก้วของจริงที่ล่องลอยอยู่ในความลึก นอกจากนี้ยังมีความผันผวนของคลื่นหลิงที่น่ากลัวเปล่งออกมาราวกับเป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยม ตามการคาดการณ์ของชิงเหยียนจิง เจดีย์พุทธะน่าจะมีคุณภาพเทียบเท่ากับอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นหลิงแล้วทว่านั่นยังไม่ใช่ขีดจำกัด นางรู้สึกได้ว่าเจดีย์พุทธะยังสั่นสะท้านตลอดเวลาและเต็มไปด้วยความตะกาตะกามขณะดูซับและรัศมีโบราณราวกับว่าต้องการจะแข็งแกร่งขึ้นอีกทว่ารัศมีโบราณที่พุ่งลงมาไม่ได้เข้มข้น การเพิ่มประสิทธิภาพจึงช้าลง ในเมื่อเฉินเอ๋อมีความสามารถแบบนี้ในฐานะมารดาข้าต้องช่วยเขาหน่อยแล้วชิงเหยียนจิงก็ยิ้มถ้าเป็นผู้อาวุโสทั่วไปนางก็ไม่สนใจแน่นอน เนื่องจากรัศมีโบราณในเจดีย์บรรพบุรุษล้ำค่ามากเว้นแต่จะเป็นคนที่มีคุณูปการยิ่งใหญ่ มิฉะนั้น ก็อย่าหวังว่าจะได้ทว่าคนอย่างชิงเหยียนจิงไม่เล่นตามกฎอยู่แล้วในมุมมองของนางรัศมีบรรพบุรุษอาจมีค่าแต่ไม่มีประโยชน์ถ้าร้อยอยู่แค่ที่นี่ ดังนั้นมอบประโยชน์ให้กับคนที่ควรค่าดีกว่า นางเคาะนิ้วมิติก็สั่นรัศมีก็เริ่มหนาแน่นและเทลงไปในเจดีย์พุทธะ เมื่อรัศมีโบราณหลั่งไหลเข้าไปเจดีย์พุทธะก็เริ่มสั่นเปล่งประกายราวกับว่าสามารถยับยั้งสรรพสิ่งในโลกได้ ตัวนางสามารถเห็นลวดลายโบราณเริ่มปรากฏบนผิวของเจดีย์ซึ่งดูโบราณและลึกซึ้ง เมื่อลวดลายโบราณปกคลุมเจดีย์เจดีย์ผลึกแก้วก็สั่นแสงเปล่งประกายออกมาทำให้กระทั่งชิงเหยียนจิงยังต้องจ้องมองแสงคงอยู่ได้ชั่วครู่ก่อนจะหายไป เจดีย์พุทธะลอยเหนือศีรษะแสงก็เริ่มหดลงกลายเป็นภาพโบราณที่มีลวดลายบนตัวทำให้มิติแปรปรวน ในเวลาเดียวกันมู่เฉินค่อยๆลืมตาตื่นเจดีย์พุทธะที่ลอยอยู่เหนือศีรษะก็พลิ้วลงมาที่ฝ่ามือ มู่เฉินมองที่เจดีย์สัมผัสได้ถึงพลังที่น่าตกใจนั้นตามการคาดการณ์ของเขาเจดีย์พุทธานี้อาจไม่ได้ด้อยไปกว่ากระบี่เกตจักรพรรดิในอดีตกระบี่เกตจักรพรรดิเป็นหนึ่งในไพ่ตายของเขาแต่ตอนนี้แม้เจดีย์พุทธะจะเทียบไม่ได้กับกระบี่ที่อยู่ในจุดสูงสุดแต่ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมที่สำคัญสุดยังมีคลื่นหลิงมหาศาลหลั่งไหลออกจากเจดีย์พุทธะกลับเข้าสู่ร่างกายเขา ทำให้ความแข็งแกร่งของเขาก้าวขึ้นอีกครั้งทะลุระดับเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะกลาง สมกับเป็นเจดีย์พุทธะสามารถพัฒนาในระดับนี้ได้ด้วยรัศมีโบราณตอนนี้เจดีย์พุทธะมาถึงจุดสูงสุดของอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นเซียนแล้วอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นเซียนเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน ก็ไม่มีใครครอบครองมากจนจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิ่งบางคนที่เพิ่งบรรลุก็ใช้อาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมในชั้นนี้ จึงมองเห็นคุณค่าได้ ด้วยอาวุธมหาสวรรค์ระดับนี้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม ก็สามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงได้ ขอบคุณท่านแม่ ตัวเขายิ้ม เขารู้ดีว่าถ้าไม่ใช่พระมารดาควบคุมเจดีย์บรรพบุรุษ เพื่อให้รัศมีโบราณทรงคุณค่าขึ้น คงใช้เวลาอีกนานกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ ชิงเหยียนจิ้งก็ยิ้ม รัศมีโบราณไม่มีประโยชน์ถ้าถูกทิ้งไว้ที่นี่ ในเมื่อเจ้ามีความสามารถก็เอาไปเถิด แต่นี่คือสิ่งที่เป็นของเผ่าฟู่ถู แม่หวังว่าหากอนาคตเผ่าฟู่ถูตกอยู่ในอันตราย เจ้าจะลงมือช่วยเหลือนะลูกรัก ชิงเหยียนจิ้งรู้ว่ามู่เฉินไม่มีความรู้สึกดีกับเผ่าฟู่ถู โดยมีม่านกั้นอยู่ในใจ แต่นี่เป็นสิ่งที่นางไม่อยากเห็น นางจึงอยากใช้สิ่งนี้ปัดเป่าความขุ่นเคืองในใจของบุตรชาย ตัวเขารู้ความคิดของแม่ตัวเองเลยพูดว่าตราบใดที่ท่านแม่สบายดี ก็ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ระหว่างข้ากับเผ่าฟู่ถู ทักษะการฝึกฝนและสายเลือดของข้าแม้จะมาจากท่านแม่ แต่ท่านก็มาจากเผ่าฟู่ถู หากเผ่ามีปัญหาในอนาคต ข้าต้องช่วยแน่ ชิงเหยียนจิ้งก็พยักหน้าด้วยความพอใจ ในเมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมออกเดินทางกันเถิด เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ความยินดีก็ปรากฏได้เลย เมื่อเห็นความสุขของบุตรชาย ชิงเหยียนจิ้งก็รู้สึกยินดี นางยิ้มด้วยความปรารถนาในดวงตานั้น โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ